สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม โอ้นกวิราบนี่แม่นหลายครับ เบ็ดไก่มึงครับ บักเยี่ยครับ ลอยงามๆ พอสนาเจ็ดเทีย งามครับต่อท่านออกอยู่ อันนี้บัก เท่า บักเท่า บัก เท่ามีสองตัวครับเท่าแดง ตัวหนึ่งหางสั้นตัวหนึ่งหางยาวตรงนี้เท่าแดง อันนี้ตัวพี ขนข้อกำลังออก นี่ไก่แม่กำลังสิ หาวังไข่หรอครับนี่ นี่บักแดงนี่ บักแดงน้อย เจ็บขาอีกแล้วนี่ ไล่กันคักไล่กันจนเจ็บขา นี่ครับมีไก่หนุ่มอยู่มัน หาโตบักแดงนี่ครับ เป็น คุ้มเหรอครับเนี่ย บักแดงนี่น่าสิเป็นก๋อย นั่นก็สิเป็นพม่าครับ แม่ก๋อยมีสองตัว แม่ก๋อยบ่ค่อยได้เพาะหรอกครับเพราะว่าอยู่แถวนี้เขาบ่เล่น เขาเล่นแต่ไก่พม่า นี่กำลังงามๆข้อกำลังขนข้อกำลังออก ต่อออกแล้วครับแต่ว่าบักเยี่ยนที่ต่อท่านได้ออกอยู่ นี่แม่ลูกนี่แม่นี่ลูกเก่าโตมันถิ่มลูกแล้วครับเนี่ย มันไข่เหรอ ไข่ได้3หน่วยเหรอเนี่ยพอมัน ปู นี่ครับลูกมันเก่าโตเนี่ย ได้3 เดือนแล้วเนี่ย เอาโตตีกันหัวแตกหัวแตนหมด เก้าโตตัวถึก ได้ตัวถึกจักตัวโว้ตัวถึกมึงทงนี่มี สี่ตัวหาตัวนอกนั้นตัวแม่โลด ตัวแม่หลายครับ รุ่นนี้กับพุ่นละครับ พฤษภาพุ่นละ ในสวนอีก หลายครับ ไก่น้อย ไก่น้อยประมาณ50 กว่าตัวนี่ล่ะ ไข่อีก2แม่ ฟักอีกแม่หนึ่งโอ้ หลายครับไก่ มาครอบมือนี่ครอบ3ตัวครับ นี่ออกตา ออกแดง แล้วออกแดงเข้า หมกสา2ตัวนี่ ตีลำใหญ่ครับนี่ ลำใหญ่แม่นๆครับนี่2 โล 5ไก่เขาได้2ข้อครับหัวเป็นพร้อมนี่ ตีบ่หยุดบ่ย่อนตีได้เรื่อยๆครับนี่นี่ลูกหนามียิบพร้อมเตะแม่นๆรับใหญ่ๆเลยครับ2ตัวเนี่ยบักแดงเนี่ย บักแดงกับบักสานี่ ขอบเดียวกันครับเนี่ย อันนึงนี่ขึ้นเป็น50เที่ยพุ่นละ2ตัวเนี่ย วงแดงทั้งนั้นครับเนี่ย ที่แม่น หมวกแดงนี่ก็ ขึ้นลูกหนาทีละ3เหมือนกันครับบางนี่ก็แม่นครับเนี่ยหมวกแดงน้อยเนี่ย นี่ก็ปั๊มมาเทียเดียว ซุ้มนี่ก็ปั๊มมาเทียเดียวกันครับเนี่ย ดีแผลดีขนาด เนี่ย2ตัวนี่3ตัวนี่ ผ่านเลยครับใส่ได้เลยนี่ ดีแผลดี ขึ้นดู เป็นไก่บ่กี่ข้านตีไก่ตี เขาได้2ข้อหัวจุกหัวจิกหัวเป็นพร้อม นี่บักเยี่ย ไก่น้อย4ตัวนี่ ไปกับบักเยี่ยแล้วแม่มัน อยู่อีกวังหนึ่ง นี่กับก้อย นี่ก้อยตัวนี้ก็เริ่มสู่ไก่แล้วครับนี่ ก้อยตัวนี้ก็ประมาณตอนนี้2 โล 7แล้ว26 27แล้วครับนี่ ร้อยใหญ่ ผมว่าจับคอผมเลยบ่คอมัน ของม่วงล้น ไปจับขอบมัน ให้มันเต็มเต็มก่อนยังจับขอบ ลำใหญ่ ขอบมันมี หาโตเข้าไปหมดเหลืออยู่ตัวเดียวนี่แหละครับ ลำใหญ่บ่ต้องห่วงเลยแถว ต่างจังหวัดเพิ่นมักไก่ ก๋อยไก่เชิงอยู่แถวนี้เขาบ่ เล่นน้ำครับ เขาเล่นน้ำพม่า นะครับ ลายงามๆ2 โล 5ครับ เดี๋ยวทีนี้ว่าจะไปปั๊มอีกอยู่ครับเนี่ย เอาไว้ปั๊มทีเดียว คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้เด้อครับผม ไก่เอามาขอบแค่ 3-4 ตัวครับ แดงตัวหนึ่งก็เข้าไปแล้วครับเมื่อวานนี่ ที่ว่าเก็บตาเขามาเอาไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้เด้อครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ไก่มีอีกหลายเด้อครับเด้อไก่เหลืออีกหลายอยู่ของจับมาขอบซ้ำนี่ซื้อ